สวัสดีค่ะ โยคะสบายๆ สไตล์ครูนานะคะ วันนี้เราจะมาลองเออยืดกล้ามเนื้อขาด้านในกันนะคะ ด้านหลังค่ะ สำหรับคนที่ มีปัญหาอย่างที่บอกค่ะ บางทีเราปวด ปวดคอเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเป็นที่คออย่างเดียวนะคะ เส้นในร่างกายเรามันสัมพันธ์กันระหว่างคอลงมา ยาวลงมาถึง หลังเนี่ยมีเส้นประสาทที่ต่อกันจนถึงก้นถึงส้นเท้า นะคะ เวลาที่เรายืดคอแล้ว เราต้องยืดขาด้วยนะคะ โอเค มาลองดูกันเลยค่ะ ก็ค่อยๆชันเข่านะคะ ค่อยๆนอนลง นะคะ กดเข่าชิดติดอกกอดไว้ โฮคงท่าไว้หายใจเข้าลึกๆยาวๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ค่อยๆวางลง วางเข่าสองข้างลงนะคะ ทีนี้ให้เราเนี่ยวางเท้าซ้ายลงเท่าที่ไหว วางเท้าขวากดกอดเท้าขวาขึ้นมา กอดได้แล้ว อ่ะ ใครไม่ไหวให้ชันเข่าซ้ายขึ้นนะคะ ใช้มือจับ ที่ตรงใต้น่องนี่เกาะ ชูขาขึ้นแล้วกระดกปลายเท้าลงแค่นี้ค่ะ ให้ยืดขาตึง สำหรับใครที่ไปต่อไหว หายใจเข้าลึกๆกางข้อศอกออก ค่อยๆดึงขาเข้ามาหาตัวนะคะ ครูขอค้างท่าไว้สักยี่สิบวินะคะ ขอให้ รู้สึก รู้สึกตึงมากก็หายใจเข้าลึกๆนะคะ ดึงเข้ามาเรื่อยๆ หายใจออกยาวๆ หนึ่ง ใครไหวเอามือจับปลายเท้า แล้วผลักให้นิ้วโป้งเท้าลงมาชี้หน้าตัวเองนะคะ รู้สึกตึงมากขึ้น แต่ว่าจะรู้สึกสบายขึ้นเวลาที่เราปล่อยค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใช้มือกับเท้าต้านกันนะคะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ใครสบายปล่อยเท้าซ้ายลง สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ครูแถมอีก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ โอเค แล้วลองปล่อยเท้าเราลงดูค่ะ แล้วลองนอนนิ่งๆ สังเกตร่างกายดูนะคะ สังเกตร่างกายดู จะรู้สึกถึงความเบาสบายตั้งแต่เนี่ย จากตัวด้านบนลงไปถึงปลายเท้านะคะ โอเคค่ะ จากนั้นสลับข้าง เท้าขวาชัน เข่าซ้ายกอดเข้ามา ใครที่ไม่สะดวกนะคะ มีเชือก ใช้เชือกพาดที่ปลายเท้าได้นะคะ ใช้เชือกพาดที่เข็มขัดพาดที่ปลายเท้าได้นะคะ เป็นเข็มขัดหรือหูกระเป๋าก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นกระดกปลายเท้าลง แค่กระดกก็ปวดแล้วใช่ไหม โอเค จากนั้นค่อยๆดึงข้อศอกกลางข้อศอกออกค่ะ ดึงขาเข้ามานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใครสบายมือจับปลายเท้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วดึงขาเข้ามาหาหน้าเรื่อยๆ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ใครสบายยกตัวขึ้น ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ โอเค ค่อยๆปล่อย ข้างนี้ครูแถมให้เป็น สามสิบ เลยนะคะ รู้สึกสบายขึ้นนะคะ นะคะ ถ้าใครทำแล้วสบาย อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ ใต้โพสต์ให้ครูนิดนึง เพื่อที่ครูจะได้รู้ feedback เป็นการสื่อสารสองทางนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค เมื่อรู้สึกสบายแล้วจากนั้นให้เราค่อยๆพลิกตัวนะคะ กอดเข่าขึ้นมา แล้วบิดตัวใครปวดหลังนะคะ นี่เลยค่ะ เท้าขวากอดเข่าขึ้นมาแล้วคว่ำเท้าซ้ายไปค่ะ พยายามให้ลงแตะที่พื้นนะ แตะที่พื้นมือ มือซ้ายก็จับที่ข้างขาขวา มือขวาอ้อมศีรษะไปค่ะ ไปข้างนู้นตั้งฉากกับลำตัวไว้ เออ เยี่ยมมาก หลังก๊อก หลังดังกรอก หน้าบิดตามด้านขวา หายใจเข้าลึกๆ ขอสิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ โอเค ค่อยๆ คลายท่าค่ะ แค่สองท่านี่ก็สบายสุดๆแล้วนะคะ ลองดูนะคะ หายใจเข้าลึกๆ กอดเข่าซ้าย มือขวาจับขาด้านนอก แขนซ้ายกางออกไว้ หรือบิดไปก่อนก็ได้ค่ะ บิดพลิกตะแคงตรงนี้เสร็จปุ๊บมือ มือซ้ายก็อ้อมศีรษะขึ้นมา ค่อยๆไหลไป วาง นะคะ หน้าบิดตามมือซ้าย หงายหรือคว่ำฝ่ามือก็ได้ แต่หงายก็จะสบายกว่า โอเคค่ะ ค่อยๆลากขาไปนะ สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ โอเคค่ะ จากนั้นค่อยกลับสู่ center นะคะ นอนหงาย ชันเข่าเข้ามาใกล้ตัวนะคะ แล้วก็ยกก้นขึ้น ขมิบก้นด้วยค่ะ เกร็งหน้าขาไว้นะคะ มือวาง โฮ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ลดลงวางนะคะ สามท่าที่ให้ไปนี้สามารถช่วยอาการปวดหลังล่างได้ ปวดหลังบนได้ ปวดหลังทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็อาการตึงขานะคะ เอ็นร้อยหวายใต้ก้นจนถึงส้นเท้านะคะ ยืดกล้ามเนื้อต้นคอได้ด้วยนะคะ เพราะว่าคอเนี่ยจะสัมผัสสัมพันธ์กับนิ้วโป้งเท้า ให้เราลองสังเกตดูว่าเวลาเราปวดคอ นิ้วโป้งเท้าเราจะตึงๆ ลองสังเกตดูนะคะว่าเป็นไหมคะ ลองดูนะคะ โอเค ถ้าเป็นก็โพสใต้เม้นใต้โพสให้ครูด้วยนะคะ ครูจะได้รู้ว่ามีวิธีการที่จะพอแนะนำให้แต่ละท่านหายจากอาการได้ยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเวลาจะลุกให้เราค่อยๆพลิกตัวนอนตะแคง เวลาลุกให้ดันตัวขึ้นอย่างนี้นะคะ โอ้แค่นี้ก็เปียกแมทเปียกแล้วค่ะ โอเคนะคะ หวังว่าคลิปของครูนาจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมที่ได้ชมในวันนี้ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ยังไงก็ขอมีคำแนะนำอะไรจะเสนอแนะ หรือว่าอยากให้ทำอะไรท่าไหนยังไงก็คอมเมนต์ใต้โพสต์ได้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ